สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับป้านา ไม่ไม่ไง หลวงพ่อเน้นหน่อยไม่หยังเอก ทีมงาน สวนหอมคุณภาพ ไม่มี ห้วนคักมาเลย เอาเว้ย นี่เศษหอม หนึ่งสามสี่ห้าสาม สามสิบห้ากอง เอาละวะ ลุยแล้วบ่ เอามามา เอ้าเกียรติวิริชัยบ่
ไป รับเลยวะ โอ้ ไปไปแต่หน้าพอดีตอนแล้วแล้วอะ
พูดนะตั้งทราบลาพี่พุ่น บ่แล้วไงหรอกพอ
พันกองนี่แหละครับเดี๋ยวบหลายหรอกครับ รับเลย ร่างกายอ่อนเพลีย
แหงอยู่โดนแหงโดนไปแล้ว
เออแดด
โอ้มันกระแดดฮอดทุ่มหนึ่งพุ่นละบ่เลี้ยงแดด
ไปแต่หน้าลุย
ลุย จวด ลุย จวด หลายแล้วเนาะ
ไปแล้วเจ้าเขามากเดียว แรงเราดีแล้ว
แล้วโลดแล้วมื้อหลายกว่าเก่าอีกติบัดนี้ ทีมงานหลอน หอม
หอมหลอนครับ
หอมหลอน หลอนหอม